สวัสดีทุกๆคนนะคะ
ความรักของพี่คนนี้ ไม่มีนายแดง ใครคนซื้อชื่อมดแดง ไม่เคยแอบแฝง คนดี ความรักเราสองเมื่อได้เจอน้องเพ็ญศรี เลิกเจ้าชู้แล้วเรื่องนาลี มาเจอเพ็ญศรี แน่นอน
เมื่อแรกเจอเรามาร้องเกี่ยวสาวเพ็ญศรี
นึกว่าแต่จะเจอใคร
พระเอกมดแดงเสียงดี
เจอเพ็ญศรี
เล่นตามวิธี ผู้ทอน แต่งตัวก็ แก่ นี่ลือลิเก พระเอกนักร้อนดูเนียบนิ่ง และแน่นอนเพ็ญศรี แอบตอนตึงสวง
ที่ปีแล้วน้องเขาให้เราสองคู่กัน ตั้งแต่เล่นตำนานชาละวัน ไม่เคยหัน หายห่วง
เขาจะจำได้ไหมเนี่ย
ที่ขอสิน ไปร้องหากิน ยิงปืนดวง กี่ปีแล้ว
8 ปีแล้วมั้ง แล้วเขาจะจำเราได้ไหมเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับผม
น่ารักค่ะ
กราบท่านผู้ชมที่มีอารมณ์ล่าเริง
โปรดช่วยพิทักษ์สิ่งบันเทิงอย่าให้ยุ่งเหยิง ยำย
ผมขีอเอาสิน ไปร้องหากินอย่าหมิ่นศักดิ์ศรีมดแดง ไม่เคยอวดดี มีน้องเพ็ญศรี รวม เดิน
ถ้าปากหวานอย่างเงี้ยใครจะกล้าลืมพระเอกมดแดงได้แล้วเนาะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ อาจารย์เด่นรวม กลุ่ม น้อชมรม ลิเก ถ้าไม่ส่ง คะแนน อย่าแน่
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ฝากไปด้วยนึกว่าช่วยมดแดง อย่านายอย่าแน่ อย่าหนี
มานั่งเสีย เส้น ลูกเพชรสี
300 กว่ากิโล
กลัวทุกคนจะหนี หลบหน้า คงไม่ ใจดำผิดธรรมดา ที่แกล้งมุสา เพ็ญศรี
ลิเกรู้หรือเครื่อง มาจากเมืองจระเข้ และทำให้สวงก็แน่ ขนาด และโถไม่เหลืองใบคอยอภัยหน่อยเถอะครับ มดแดงไม่ถนัด และสลับ แสงสี จะถามสักนิด แล้วก็สะกิดเมียนี้
จะถามว่า
ละขอถามเพ็ญศรี เมียสวย
จริงเหรอ
แม่นาโนโน ถ้าโชคไม่อำนวย และมาถึง คราวสวยผัวสี ยังหนุ่มยังสาว นะเจ้าเป็นสี สมมติเอานะ เรื่องนี้อย่านาย
สมมติว่าอะไร
สมมุติ ว่าตัว ผัวนั้นมาตาย เมียจงได้ใช้ บ่งชี้ สมมุติว่ามดแดงแล้วมันมาป่วย แล้วก็ป่วยจากไป เพ็ญสีแม่จะเป็นไม้ กี่ปี
กล้าถามอย่างนี้ฉันเหรอ
อย่าแม่อย่าไปทำบุญ100 วันเลยมีผัวใหม่กันเลย
จะของ รักแน่ แค่ ผัวนั้น
ไม่เชื่อ นิ่มกันจังเลยสิ
จะไม่มีวัน เพราะว่า จะขอ ยืนยัน ให้สัญญา จะขอ ศรัทธา ทวนที สมมติว่าผัว ของเรามาตาย ในเรื่องผัวใหม่ ไม่มี ไม่มีแน่นอน
ไม่มีไม่ทำนิ้วห่างจังวะนะ
ก็มีบทบาทนิดนึงไง
เอลิเกไปดูอาจารย์เด่นชัยเขาลำด้วยมือเขาติดกันบอกรับรองผัวใหม่ไม่มีล่อทั้งห่างเชียว นี่กะ100 วันนี่ทำบุญ50 วันไอ้นี่ครบรอบ
มันก็เป็นธรรมดาในเมื่อชีวิตคู่คนเราอยู่กินด้วยกันจะมีพยานรัก
โอ้ขอบคุณครับผม อายุมั่นขวัญยืนนะแม่คุณแม่ทูลหัว ยังไง มันผิดพลาดพังไปยังไงต้องขออภัยนะแม่เนาะเกิดในชีวิตมานะครับเล่นลิเกมา30 กว่าปีเนี่ยเพิ่งเข้ากรุงเทพเป็นครั้งแรก นะครับปกติอยู่บ้านนอกคอกนาเล่นแถวจังหวัดพิจิตรนะครับเล่นกันแบบสนุกสนานพูดกับภาษาพ่อขุนรามคำแหงน้อยยังไงวันนี้โอ้ยแม่คุณแม่ทูลหัวขอบพระคุณมาอย่างสูงครับขอบคุณนะแม่คุณขอบคุณครับผมแม่หัวเราะจังเลยแม่ที่ใส่แว่นขอบคุณนะแม่เนาะไอ้แม่ไม่สะดอกคอสักพันเลยแม่นะ ขอบคุณครับผม อุรุยาเอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
บ้านนี้เมืองนี้อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข สิ่งสำคัญที่สุด ก็ ราชโอรสเรา เป็นยังไงมั่ง พระพี่เลี้ยง เด็กอ้อนกระจองงอแงบ้างไหม อ้อนมากเลย ที่อ้อนนี่เป็นเพราะอะไร
แม่เลี้ยง
อ๋อไม่ได้กินนมแม่เลี้ยง แม่คุณแม่ทูลหัว
ทุกวันเป็นคนที่น่ารักอารมณ์รื่นเริงแต่วันนี้ ก็ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใด จึงได้อ้อนผิดปกติ
ตามหลักความจริงแล้วธรรมชาติของคำว่าเด็ก ถ้าไม่หิวก็ง่วง ถ้าไม่ง่วงไม่หิวก็แสดงว่าคลั่นเนื้อคลั่นตัวไม่ค่อยสบาย ราชโอรสของเราไม่เป็นไรเอาอย่างนี้เนาะ เวลาตวงป่านนี้แล้ว เด็กก็ยังเล็กอยู่ธรรมชาติแล้วหลับวันหนึ่งได้ 7-8 ชั่วโมงแสดงว่าพี่เลี้ยงคงจะหยอกเย้าเราก็เซ้าเล่นมากเกินไป อุรุยาแม่เอ๋ยณสถานที่นี้
เพคะเสด็จพี่
พาลูกนอนเถอะนะ
เพคะ
องค์กษัตริย์ ขวัญประชา